ลูกหนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ผมถือว่าเป็น
คือรุ่มมารวย
ไอ้ สมบัติแต่ผมเป็นลูกหนี้นะครับแต่ไม่เคยมีข้อพิพาทกันไม่เคยมีการกระทบกระทั่งกันไม่เคย
ก็ได้ทำบันทึกเรียบร้อยครับ
ไหวไหม
ผ่อนชำระภายในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปี 67 นะครับก่อนนะครับ ซึ่งผู้กู้ ได้ผ่อนชำระต้น
เป็นปีนะ แต่หมายถึงว่าไม่ทวง ลูกหนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ผมถือว่าเป็น
ผมก็เหมือนที่ว่า คล้าย
เข้าใจ
ๆทีนี้เขาก็บอกว่า
หรือว่าอย่างนี้จ่าย มาจ่ายที่อำเภอทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย
จะได้บอกหน่วยที่เขามีพวกนี้จัดพวกนี้จะได้เอาชื่อของเราไปได้
เดือนขายปีนึงก็
เอาไว้
ไม่ใช่เขาก็ไม่เอาแต่ว่าผมก็บอกว่าเผื่อว่าผม
ยากจน ที่เราอนุมัติ ขอบคุณนะครับ
1 2 3